สำหรับใครที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านของใช้สำนักงาน แต่ว่ายังไม่เจอราคาที่ไหนโดนใจนะคะ ฟังทางนี้ค่ะ ตอนนี้ทางโกดัง เฟอร์ยูลิฟวิ่ง ดอท คอม ค่ะ ได้จัดมหกรรมลดกระหน่ำส่งท้ายปีกันแล้ว และปีนี้ก็มีสินค้าให้เลือกชมกันหลายรายการจุใจเช่นเคยค่ะ ทั้งเก้าอี้ผู้บริหารสไตล์เรียบหรูคุณภาพเลิศที่เอามาลดราคากันแบบโดนใจ เก้าอี้สำนักงานที่ราคาโดนใจแบบสุดๆ โซฟาหลายขนาดหลายแบบหลายสี เลือกให้เข้ากับบ้านของท่าน รับรองนะคะ หากมาลองนั่งแล้วก็จะอดใจที่จะไม่ซื้อไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ อีกทั้งยังมีโต๊ะอาหารเตียงนอนชั้นวางทีวี ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง ชุดเอ้าท์ดอร์และอีกมากมาย เฟอร์ยูลิฟวิ่ง ดอท คอม นะคะ มีทั้งโชว์รูมจัดแสดงสินค้า แล้วก็มีโกดังที่มีสินค้าพร้อมจัดส่งทุกแบบ พร้อมพนักงานที่พร้อมบริการลูกค้าทุกระดับอย่างประทับใจ รับรองได้ว่าเลือกซื้อสินค้ากับทาง เฟอร์ยูลิฟวิ่ง ดอท คอม รับประกันทั้งคุณภาพและราคาอย่างแน่นอน เลือกซื้อสินค้ากับ เฟอร์ยูลิฟวิ่ง ดอท คอม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อ เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อบิล แถมตู้กุญแจมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อบิล แถมโซฟารีไคลเนอร์มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทต่อบิล แถมชั้นวางทีวีพร้อมลำโพง มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และยังสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไอ จี และเว็บไซต์ เฟอร์ยูลิฟวิ่ง ดอท คอม ค่ะ
เข้าสู่เทศกาลลดล้างสต็อกของ For You Living กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางสาขาเอกชัยบางบอนนะคะ มีสินค้ามากมายนะคะ ที่ลดราคา สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ทางร้านนะคะจะจัดโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สินค้ามีให้ชมหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ เก้าอี้สำนักงาน เก้าอี้ผู้บริหาร แล้วก็เก้าอี้ที่สามารถไว้จัดคาเฟ่ได้ด้วย ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จะเข้ามาชมสินค้านะคะ สามารถเข้ามาได้ที่สาขาเอกชัยบางบอนนะคะ ลูกค้า ถ้าท่านไหนที่มาไม่ถูกสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากแอดมินได้เลยนะคะ ที่เพจ เฟอร์ยูลิฟวิ่ง ดอท คอม
เฟอร์ยูลิฟวิ่ง ดอท คอม สาขาเอกชัยบางบอน เปิดโชว์รูมแล้ว ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ ห้า มาที่นี่นะคะ ได้ครบจบทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องทานอาหารค่ะ